สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาตัดกล้วยงาช้างครับผม ไปเบิ่งกันครับ โอ้แสดงว่าหนักเติบอยู่พี่น้อง หนักบ่ลงสิดูนี่ มาเบิ่งกันครับ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าข้างในจะเป็นยังไง อันนี้ผมห่อกันกระลอกไว้เด้อพี่น้อง มาสั่งกระลอกฟัดครับผม ว้าว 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 ครับผมพี่น้อง ว้าว สุกแล้วครับผม นี่ครับผม กล้วยงาช้างครับผม เบิ่งแขนผมกับกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม พูดเทียบกับหนาพี่น้องคากบ่ เออ สุดยอดครับผม ไว้ก่อนครับ ฟันต้นออกก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งไอ้นี่มันนะครับ ไอ้หน่อครับ ตอนนี้กำลังออกหลาย ผู้ใดจองไว้ก็รอกันเด้อครับเด้อ นี่ครับผม นี่ครับผม หน่อหลายขนาดพี่น้อง เป็นสิบ นี่ครับผม หน่อเป็นสิบ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดจองไว้ก็รอกันเด้อพี่น้องเด้อ มาดูลูกกันนะผม ว้าว ว้าว <laughs> สุดยอดมากครับผม นี่ครับ นี่หน่วยเขาครับ หน่วยนี้สุกครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยนี้สุก เดี๋ยวผมสิเอาไปไหว้พระก่อนเนาะครับ เดี๋ยวค่อยเอามากิน คือสิไหว้ให้พระเพิ่นได้กินได้ฉันก่อน คนกินทีหลัง <laughs> ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ติดตามชมต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ